วะ โอ้ย นี่แหละ นั่งอย่างนี้แหละทุกคน เอ้ย ก็ไม่รู้ว่าไม่มีใครดูหน้ากล้องให้ก็อย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับนะ วันนี้บอกเลยนะครับ ผมพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ พาลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ มายัง location เขาเรียกว่าเป็นรีสอร์ทหรือว่าเป็น เดี๋ยว รู้สึกเหมือนมีใครเดินป่ะ ฮะ เมื่อกี้ทุกคนสังเกตนะ ผมจะพยายามมองซ้ายมองขวาตลอดนะครับ เพราะว่าบางทีมันมีเสียงก๊อกแก๊กซอกแซกอยู่รอบๆตัวตลอด ซึ่งผมรู้นะว่าเสียงที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นพวกหนูวิ่ง จิ้งจกวิ่ง จิ้งเหลนวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ แต่มันอดที่จะระแวงไม่ได้นะครับทุกคน อ่ะ โอเคครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากท่านละ 1 ไลค์ 1 แชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านกลับมาที่ ผมพาทุกท่านนะครับ กลับมายัง location ที่ถูกทิ้งร้างไว้นานมากนะครับ เพราะว่าเจ้าที่แรง ตรงเนี้ยเขาเหมือนกับทำเป็นสถานที่หอประชุมหรืออะไรจัดเลี้ยงหรือร้านอาหารอะไรสักอย่างนะครับนะ แต่ว่ามันเหมือนกับสถานที่เนี้ยเจ้าที่เขาแรงนะครับ ตั้งแต่ก่อสร้างแล้วนะครับ บางทีเนี่ยคนที่มาใช้บริการก็มักจะเจอกับคนปริศนานะครับ หรือบางทีก็เจอเหตุการณ์แปลกๆ จนไม่สามารถที่จะใช้บริการต่อได้นะครับ กับสถานที่แห่งนี้ คือต้องปิดตัวเองลงไปโดยปริยาย ยุงกัด คือต้องปิดตัวเองลงไปโดยปริยายนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะดำเนินงานต่อได้ ซึ่งหลังจากที่ถูกปิดตัวลงนะครับ ชาวบ้านเขาก็มักจะพบเจอกับเรื่องราวแปลกๆ โดยเฉพาะนะครับ คนที่เข้ามานะครับ ลักเล็กขโมยน้อยนะครับ บางทีเข้ามาขโมยของเนี่ย มักจะเจอกับชายปริศนาชอบออกมาไล่ ซึ่งบางคนนะ โดนหลอกจนจับไข้หัวโกรนนะทุกคนกับสถานที่แห่งนี้ ครั้งแรกผมเคยมาที่เนี่ยครั้งหนึ่งนะครับ เคยมาถ่ายที่นี่ครั้งหนึ่ง ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าของที่น่าหายมันไม่หาย แล้วบริเวณรอบๆ คือแต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นลานโล่งๆนะครับ แล้วเหมือนกับเขามาสร้างเสร็จปุ๊บเปิดให้บริการ พอเปิดให้บริการเสร็จมันไปต่อไม่ได้ จะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดด้วยพิษเศรษฐกิจหรือว่าด้วยโดนสิ่งลี้ลับเล่นงานนะครับ แต่มันไปต่อไม่ได้ก็ถูกปิดตัวลง ทีเนี้ยพอเขาถูกทิ้งร้างไว้ปุ๊บเนี่ย มันก็วัชพืชต้นมงต้นไม้ไอ้พวกเบญจพรรณมันก็ขึ้นนะครับ พอต้นไม้มันขึ้นปุ๊บ มันคือมันถูกทิ้งรกร้างไว้นานมากเนี่ย มันก็ทำให้มองไม่เห็น คือถ้าขับรถผ่านเนี่ยจะไม่เห็นจะไม่รู้เลยว่ามีสถานที่แห่งนี้อยู่ในตรงจุดๆนี้นะครับ ทีเนี้ยอย่างที่บอกว่าหลังจากที่มันปิดตัวหรือร้างลงเนี่ย มักจะมีคนเนี่ย เข้ามาขโมยของนะครับแต่ไม่สามารถขโมยไปได้นะครับเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นของที่น่าหายมันก็ไม่ควรของที่ควรหายมันก็ไม่หายนะครับของที่มีมูลค่ามันก็ไม่หายเพราะว่าอย่างที่ชาวบ้านเขาบอกบางทีเนี่ยเขาบอกว่ามักจะได้ยินแบบคนที่มาขโมยของเนี่ยร้องโวยวายเอ้ยผีหลอกผีหลอกอะไรอย่างเงี้ยบางคนโดนหนักจนแบบจับไข้หัวโกรนก็มี นะครับนะโอเคทุกคนพร้อมกันหรือยังนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้ว สัญญาณภาพเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาแต่รู้สึกว่าเหมือนจะมีการแข่งรถกันหรือเปล่านะมันแม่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 นกันเนี่ย นะครับ <laughs> โอเคครับไม่ต้องไปสนใจนะครับนะก็สัญญาณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับก่อนที่เราจะเข้าไปลุยกันนะ แล้วถ้าพี่เพื่อนท่านไหนนะครับอยากจะสนับสนุนผมนะครับอยากจะสนับสนุนรายการนะครับนะก็สามารถโดเนทกันเข้ามาได้นะครับที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอหรือผมปักหมุดไว้นะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อเป็นให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจในการลุยกันต่อนะครับนะก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านด้วยขอบคุณพี่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่เคยสนับสนุนผมนะครับนะที่เคยสนับสนุนรายการนะครับนะผมกราบขอบพระคุณจากใจเลยนะครับนะก็ location นี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับราตรี13ของปอของพิยุนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับให้ผมได้มาลุยมาหลอนในครั้งนี้นะครับและก็อย่าลืมนะครับฝากเข้าไปติดตามเพจผีในเป็นรายการผีในเครือกันดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นตีล่าผีนะครับทาง YouTube นะครับซึ่งตีผมกับตีล่าผมเคย ไปลุยกับตีล่าผีรอบนึงนะครับปรากฏว่าตีเหมือนกับร่วงตึกหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจต้องบอกงี้นะครับว่าผมไม่ได้เห็นนะครับคืออย่างเราไปด้วยกันเนี่ยผมให้น้องมันเข้าไปก่อนนะครับ พอให้น้องมันเข้าไปปุ๊บเนี่ยผมเข้าไปตามคือจะถ่ายคนละช็อตคนละจุดกันแต่แค่เรามาด้วยกันอะไรประมาณนั้นแต่ผมวันนั้นผมไม่ได้ถ่ายเพราะน้องมันเหมือนกับอุบัติเหตุตกตึกนะครับนะโอเคครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับราตรี13นะครับตีล่าผีนะครับนะแล้วก็โกดอาวของพี่เอกนะครับนะเอกโกดอาวนะครับนะโอเคครับทุกคนถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยกันนะครับอย่าลืมนะครับฝากทุกๆคนด้วยนะครับอยากสนับสนุนนะครับโดเนทกันเข้ามาได้นะครับไป ไม่ต้องพูดเยอะไม่พูดเยอะแล้วอุ้ยพูดมาระยะหนึ่งแล้วนี่ โอ้โห โคตรหลอนเลย บรรยากาศ ไอเสียงอะไรวะ เฮ้ครับทุกคน นี่ก็เนี่ยครับก็น่าใช้เวลาพูดก็ประมาณ5นาที7นาทีประมาณนี้แหละนะครับ สวัสดีนะครับทุกคน ขอจัดไฟสว่างๆเลยนะ แป๊บนึงนะฮะ เจอคือซูมเจอคือเห็นเห็นคือซูมนะครับทุกคน โอ้ย ทำไมมันน่ากลัวจัง สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีลุงป้านะอาทุกท่านนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ โอ้ย ทำไมมันหลอนจังวะ สัมภเวสีจุตินัง สัมภเวสีจุตินัง ขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณ ที่ท่านยังวนเวียนอยู่ณสถานที่แห่งนี้ เดี๋ยว มองใครวะ เดี๋ยวก่อน หางตา หางตา เฮ้ย ทุกคน ทุกคน เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีเงาอะไรก็ไม่รู้นะ แต่หางตาผมเห็น ผมรีบแพนกล้องมา เฮ้ย ใครวิ่ง มีอะไรวิ่ง เฮ้ย สัมภเวสีจุตินัง สัมภเวสีจุตินัง เอาแล้วครับทุกคน ผมรู้สึกว่าเหมือนเขา ถ้าเอาไฟฉายลงก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเอาไฟฉายขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะ แต่จริงๆถ้าเข้าไปในตึก มันก็ไม่ต้องใช้ไฟฉายแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าอันนี้คือผมส่องแบบกลัวงูเลื้อยกลัวอะไรอย่างนี้นะครับ สัมภเวสีจุตินัง สัมภเวสีจุตินัง ขออัญเชิญ เฮ้ย ทุกคน ทุกคนครับ เห็นไหม เมื่อกี้มันเหมือนมีเสียงอะไรในป่า แต่ผมก็มองเป็นวิทยาศาสตร์ มองเป็นสัตว์นะครับ ดู เห็นไหมพระจันทร์ อุ้ย หลอน อุ๊ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เฮ้ย ใครเดินตามกูวะ เดี๋ยว เฮ้ย ทุกคน เมื่อกี้มันมีเสียงคนเดินตามผมอะ เฮ้ย โคตรหลอนเลยวะ อุ๊ย จำทางเข้า คือพื้นที่เห็นเนี่ยมันเป็นพื้นคอนกรีตนะทุกคนนะ แต่มันปกคลุมไปด้วยต้นไม้ เอ้ย ไม่ใช่ใบไม้นะครับ ตรงบริเวณนี้น่าจะเป็นวงเวียนนะ เนี่ย ตรงบริเวณนี้จะเป็นวงเวียน แต่มันใช้งานไม่ได้แล้ว มันรกมาก อย่างที่บอกว่า โคตรรกเลย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเสาธงนะทุกคน โอ้ย โอ้ย ขนลุก อุ้ย เดี๋ยว ดวงไฟปะ มันเหมือนเป็นไฟอ่ะทุกคนที่มันไม่ คือเนี่ย อย่างที่บอกว่าสิ่งของที่มันควรหายมันไม่หายไงนะครับ ก็แสดงว่าสถานที่นี้ก็น่าจะเอาเรื่องนะครับ แต่ จิเจลุนิ สัมภเวสี จุตินัง เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เดี๋ยวซูม โอ้ย ดูขนลุกมาก ทุกคน โคตรขนลุกเลยดูดิ อันนี้คือลักษณะทรงของที่นี่นะ เดี๋ยวผมให้ดู เฮ้ย ใครอะ ใครครับ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีเงาอะไรทุกคน ใครครับ ดวงจิตดวงวิญญาณ ออกมาปรากฏกายปรากฏร่าง มันเหมือนตอนนี้มันถ้าได้ยินเสียงแว่วๆนะทุกคน มันเหมือนกับเป็นเสียงเครื่องสูบน้ำนะครับนะ ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้มั้งไฟฉาย โอเค มันเป็นเหมือนเครื่องสูบน้ำเพราะว่าบริเวณรอบๆนะครับ เป็นทุ่งนานะครับทุกคน อุ้ย เห็นคือเห็นเจอคือเจอนะครับ เจอคือซูมนะครับทุกคน ถ้าผมเห็นผมซูมนะ เดี๋ยววันนี้มีพิธีอาจจะมีพิธีกรรมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามา ลอดใต้หว่างขา ตั้งกล้องนะครับ โคตรร้อนเลย สวัสดีครับ สวัสดี โอ้ย ทุกคน สวัสดีครับ เฮ้ย ทุกคน ทุกคน โอ้ย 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 เฮ้ย ทุกคน ใครวะ เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยว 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 ใครอะ เฮ้ย ใครตาม เฮ้ย ทุกคน เมื่อสักครู่ มีคนแนะนำผมนะครับว่าอย่าใช้ไฟแรงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ไฟแรงเนี่ย เหมือนดวงวิญญาณเขาจะไม่ออกนะครับ เพราะว่าเหมือนกับพลังงานบางทีเขาสู้ไม่ได้ แล้วทุกคนดูนะสิ่งที่ผมบอกนะ อย่างเนี่ยขายได้ราคานะ แต่ไม่หาย ทุกคนคิดดูนะครับ เฮ้ย ใครอะ เนี่ย อย่างนี้นะครับ เป็นโลหะ ไม่หายทุกคน ดูดิ รอบๆนี่คือมืดหมดนะครับ อุ้ย โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวขอไปเคลียร์ตรงนู้นก่อน สัมภเวสีจุตินัง สัมภเวสีจุตินัง ขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณ ที่ท่านได้วนเวียนอยู่ณสถานที่แห่งนี้ เจ้าที่เจ้าทาง หุย ผมยังหลอนไม่หายเลยเมื่อกี้ เงาใครก็ไม่รู้ทุกคน หายต่อหน้าเลย ลักษณะมันเป็นเหมือนหอประชุมหรือเป็นเหมือน เนี่ย ของที่มันไม่ควรหายมันไม่หายอะทุกคนคิดดู โอ้ย ขนลุก ดวงวิญญาณ สัมภเวสี เฮ้ย ยังไงวะ อยู่ไหม ออกมาปรากฏกายปรากฏร่าง เดี๋ยวเราเคลียร์ไปทีละจุดนะทุกคน เคลียร์ไปทีละจุดนะครับ เฮ้ย โอเค มีใครเข้าห้องน้ำไหมอ่ะ อุ้ย โคตรหลอนเลยทุกคน อุ้ย เคลียร์นะ ห้องนี้เคลียร์ ห้องน้ำหญิงด้วยนะทุกคน ผิดไหมเนี่ยเข้าห้องน้ำผู้หญิงเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคนครับ ถ้าสัญญาณอะไรยังไงนะครับ กระตุกอะไรยังไงนะ เพราะสัญญาณตรงเนี้ย สัญญาณมันไม่ค่อยแรงนะทุกคนนะ ถ้าภาพชัดไม่ชัดอะไรยังไง คอมเมนต์เข้ามาบอกนะทุกคนนะ เฮ้ย ตรงห้องนู้น เฮ้ย พวงมาลัย ตรงนี้มันเป็นในป่านะครับ สัญญาณอาจจะมีกระตุกนิดนึงนะ เฮ้ย อุ้ยหลอน สถานที่แห่งนี้นะทุกคนผมจะบอกนะสร้างเมื่อพ.ศ. 2524 นะครับนะถึง 2529 นะ มีป้ายติดไว้แต่ผมจะไม่ให้เห็นนะครับทุกคน ดวงวิญญาณ สัมภเวสี ถ้าท่านยังอยู่ ได้โปรดจงออกมาปรากฏกาย ปรากฏร่าง เฮ้ยทุกคน ทุกคน ทุกคน ทุกคนเห็นไหม เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนวะยืนตรงไหนวะเฮ้ย เฮ้ย ใครอะ ใคร มันหายเข้าห้องนี้เมื่อกี้ใช่ป่ะ ไม่มี เมื่อกี้ในห้องนี้ เฮ้ยล็อก เฮ้ย เดี๋ยว ใครอะ ใครครับ เฮ้ย ทุกคนครับ ถ้าสัญญาณกระตุกหรืออะไรยังไง คอมเมนต์เขาบอกหน่อยนะ เพราะว่าสัญญาณมันไม่ค่อยจะเสถียรเท่าไหร่ เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวมากทุกคน เฮ้ย ต่อหน้าต่อตาเลยว่ะ เดี๋ยว สัมภเวสีจุตินัง สัมภเวสีจุตินัง เดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจด้านบนนะครับทุกคน ขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณ ที่ท่านยังสิงสถิตหรือวนเวียนอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ได้โปรดจงปรากฏ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ปรากฏกายปรากฏร่าง ให้คนดู เฮ้ย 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 เดี๋ยว มีใครเดินตามไหมเมื่อกี้ เฮ้ย ทุกคนครับ มีที่นอนด้วย แต่ผมจะไม่ส่องไปตรงนู้นนะ มันมีแบบมีพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับทุกคน อุ้ย อุ้ย ขนลุกอะ ดวงจิตดวงวิญญาณ จงออกมาปรากฏกายปรากฏร่าง ให้ทุกคนได้เห็น เฮ้ย ทุกคน ทุกคน เงาใครอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ขนลุกอะ เฮ้ย ไปไหนวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ใครอะ ใคร คนหรือผี ขโมยหรือเปล่า คนหรือผี เฮ้ย ไม่มีทุกคน อุ๊ย ขโมยไหมครับ หรือมันปีนออกวะ เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย เสียงเหมือนเคาะข้างนอกปะวะ เปิดไม่ได้นี่หวะ ไม่มี ดูดิ ของพวกนี้ มีมูลค่าทั้งนั้น แต่ไม่หาย เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าทุกคน เอางี้ เดี๋ยวลอดใต้หว่างขาดีกว่าทุกคน นะ ลอดใต้หว่างขาดีกว่า เฮ้ย ผมว่าตรงนี้แหละ บริเวณนี้แหละ แน่นอน แน่นอน ชัดๆ เลยนะ อุ้ย อย่างหลอนเลย อ๋อ <coughs> ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงครูบาอาจารย์นะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุปินานัง สุปินานัง จิเจรุณิ จิเจรุณิ สัมภเวสีจุตินัง สัมภเวสีจุตินัง ข้าพเจ้าขออัญเชิญดวงวิญญาณ ดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ ได้โปรดจงออกมาปรากฏกายปรากฏร่าง หรือออกมาสำแดงอิทธิฤทธิ์ให้คนดูได้เห็นได้สัมผัสด้วยเถิด ข้าพเจ้าจะขอมองลอดใต้หว่างขา สาธุ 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 เฮ้ย ทุกคน ทุกคน เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง เฮ้ย เดี๋ยว เสียงใครวะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมผมถึงต้องลอดมุมนี้ ก็เพราะว่า เมื่อกี้ผมเห็นเขายืนอยู่ตรงนี้ และหายเข้ามาในห้องนี้ ทุกคน อุ้ย เอา ขออีกรอบ เมื่อกี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เมื่อกี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะทุกคน เพราะผมไม่ได้มองกล้อง ผมไม่ได้มองกล้องนะทุกคนนะ โอเค อ่ะ ขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณ ขอให้ท่านจงออกมาปรากฏกายปรากฏร่าง ให้คนดูได้เห็นได้สัมผัสด้วยเถิด เป็นไงทุกคน ทุกคนเป็นไง เห็นไหม สุปีนานัง สุปีนานัง สัมภเวสีจุตินัง สัมภเวสีจุตินัง ขอเชิญดวงจิตดวงวิญญาณจงออกมาปรากฏกายปรากฏร่าง ให้ทุกคนได้เห็นด้วยเถอะ โอ้ยน่าจะมืด เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยหน้ามืด เป็นไงทุกคน ทุกคนเห็นกันไหมครับ แต่ตอนนี้ผมหายใจไม่ออกแล้ว เดี๋ยว ออกก่อน เฮ้ย โคตรหลอนเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย รู้สึกนะทุกคน ผมรู้สึกอึดอัดมาก หายใจไม่ อุ้ย ใครอะ ดวงจิตดวงวิญญาณ ถ้าจะออกมาปรากฏกายก็ขอให้ออกมาปรากฏกายแบบชัดๆ ไม่เอาแบบนี้ไม่เอา กูหลอน เฮ้ย ไปทุกคน โอ้ย หายใจไม่ทั่วท้องเลย เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตตั้งหลักก่อนนะทุกคนนะ แป๊บนึงนะ เป็นไงครับ ลอดใต้หว่างขาให้แล้ว ทุกคนพอใจกันไหม ถ้าพอใจนะครับ ก็โดเนทกันเข้ามาได้นะครับ ที่เลขบัญชีนะที่ผมปักหมุดหรือขึ้นหน้าจอไว้นะทุกคนนะ โคตรหลอนเลย เฮ้ยเดี๋ยว ใครวะ โคตรแบบ ทุกคน โคตรน่ากลัวเลยเอาบอกตรงนะ เฮ้ย เดี๋ยว ตั้งหลักก่อน ขอตั้งหลักก่อนทุกคนแป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ขนลุกว่ะ เฮ้ย เฮ้ยรู้สึกขนลุกว่ะทุกคน ฟังเสียง นะครับ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว ทุกคนครับ ตอนเนี้ย ถ้าไม่นับเสียงรถ ก็ไม่มีเสียงอะไรมาเป็นเพื่อนผมเลย ลิ้นสั่นไปหมดแล้วขนลุกตลอดอากาศไม่ได้ขนลุกเพราะอากาศเย็นนะ แต่ขนลุกมันขนมันจะลุกสู้สู้สู้ตลอดเลย น่ากลัวมาก อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละว่า ของที่ควรหายก็ไม่น่าหายนะครับ เอางี้ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตออกนอกพื้นที่ก่อนนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันมีแค่นี้ สถานที่มันไม่ได้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาลุยที่นี่กันใหม่ อาจจะมานอนค้างที่นี่สักหนึ่งคืนก็ได้ เดี๋ยวผมประสานทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ ว่าผมจะขอมานอนถ่ายคลิปที่นี่ จากตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้านะครับนะ ดังนั้นในวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับ อยากจะสนับสนุนผม อยากจะสนับสนุนรายการ โดเนทกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอหรือปักหมุดไว้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ อุ๊ยหลอน